เป็นถึงเวลาแล้วที่ต้องมาเรียนรู้ว่าเราอยากจะมีคู่เนี่ยเราจะอยู่กับเขายังไงเราจะรักกันยังไงเราจะทำยังไงให้คนที่เราเลือกที่จะรักเนี่ยอยากอยู่กับเรา
ผมเชื่อว่าทุกคนในโลกล้วนต้องการจะมีคู่เสมอแต่คุณรู้ไหมว่ามันจะต้องอยู่กันยังไงและมันต้องรู้เรื่องอะไรบ้างสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของความรักและผู้ชายนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อมาทางช่องทางนี้ครับ นี่เป็นภาพนะฮะการ coaching แบบส่วนตัวผ่านวิดีโอคอลซึ่งสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยมีเรื่องมาปรึกษาคือเธออยากจะมีชีวิตคู่ที่ดีแต่สิ่งที่เธอทำสิ่งที่เธอคิดรู้สึกมันจะผิดไปหมดเลยเดี๋ยวมาฟังซิว่าผมจะบอกว่าอย่างไร
คราวนี้ถ้ายู บอกว่ายูต้องการความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันต่อเนี่ยยูจะทำอย่างที่ยูทำไม่ได้ ใช่ไหม ทำไม่ได้คือทำร้ายกันน่ะ เราจะไม่ทำร้ายกันสิคนคบกันจะไปทำร้ายกันเพื่ออะไรอะทำร้ายกันเรา เอาไว้ทำกับศัตรูหรือ จริงๆมันก็ไม่ควรทำกับใครเลยแหละโดยเฉพาะคนที่เราเลือกมาเป็นคนรักอะเรา ไม่ทำอย่างนั้นต่อกันแน่ๆแต่ยูทำตลอดเวลาไง ตรงเนี้ยมันต้องหยุดอ่ะเพราะถ้าไม่หยุดก็อย่าคบกันดีกว่าเพราะถ้าคบแล้วมันเจ็บปวดถูกไหมนี่ยังดีนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ยังเด็กแปลว่าความคิดความอ่านเขาอะเขาก็สามารถเหมือนกับข้ามได้เร็วหรืออาจจะแบบโกรธไม่เหมือนกับคนที่มีอายุแล้วฟังจิ๊บนะคือคนเรานะคนเราเนี่ยเราต้องทำภาพพจน์ของเราให้มันเป็นไปอย่างที่เราอยากจะให้คนอื่นมองเราแต่ยูอะไม่มีเรื่องเลยอะแต่ไปสร้างเรื่องให้มันเกิดอะไม่ได้ผิดเพราะว่าความชัดเจนไม่มีทางได้มาจากวิธีแบบนั้นครับความชัดเจนจะได้มาจากความรู้สึกที่คนสองคนใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วเขารู้สึกว่าเขาหาความรู้สึกแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วคราวนี้ถ้าสมมุติเราทำให้ความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งที่เราเลือกมาเนี่ยมันดีอ่ะดีจนเขารู้สึกว่าแบบโอ้ผ่านเวลามามันก็ดี มีแต่จะดีไปเรื่อยๆไม่ทะเลาะกันเลยมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความรักเราสงสัยจะต้องมาตกลงปลงใจกันเป็นแฟนแล้วล่ะเพราะว่าถ้ามันดีแบบนี้เขาก็ไม่อยากให้อยู่ไปไหนนั่นนะฮะคือสิ่งที่มนุษย์จะชัดเจนกันความชัดเจนไม่ได้เกิดจากเธอฉันมีคนอื่นมาจีบฉันนะเธอวันนี้ผู้ชายคนนี้โทรมาหาฉันนะเธอวันนี้ผู้ชายคนนี้มาบ้านฉันนะอย่างนั้นไม่มีใครเข้ามาชัดเจนกับยูหรอกปัญหาที่ยูนั่งร้องห่มร้องไห้กับจิ๊บอยู่ตอนนี้คือปัญหาที่ยูไปก่อมาเองมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่ควรจะเกิดด้วยซ้ำมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยลองคิดดูนะผู้ชายคนนี้อายุแค่นี้เจอ เขาเรียกว่าอะไรมรสุมชีวิตนะคดีความแล้วก็ยังต้องทำงานที่มันเป็นอย่างนี้อยู่ยังไม่ รวมถึงแม่เขา นู่นนี่นั่นอนาคตก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงมาเจอ you โดน you ทำร้ายอีกมันไม่ใช่อะ you อย่างนี้แม่งแบบว่าถ้า you รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ you อยากจะทำร้ายเขาจิ๊บก็ขอบิณฑบาตเถอะอย่าไปยุ่งกับแม่งเลยแต่ถ้าอยากจะรักกับเขาอะช่วยทำกันดีๆดีกว่าเฮ้ยเริ่มพูดกันดีๆสิวะเริ่มยังไงอะพูดดีๆอะมึงก็เตรียมตัวอยู่คนเดียวแล้วนะจนแก่เอาปะล่ะถ้ามันไม่ฝึกสักวันเนี้ยเลือกที่เราอยากจะมีคู่ครองอยากจะมีคนรักอะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องถ้าเราง้อใครไม่เป็นก็ต้องฝึกแล้วครับถ้าพูดหวานๆนะใครไม่เป็นก็ต้องฝึกแล้วครับไม่มีวิธีอื่นเลยอะมันง่ายๆเลย you มัน you สูงยังไงเดี๋ยว you เก็บไว้ถ้า you เก็บอีโก้แล้วได้ตังค์ก็โอเคนะแต่ you ที่จะบอก you ให้นะมีอีโก้ไปแล้วแก่ไปเรื่อยๆมันไม่ได้อะไรนะ you เป็นคนแก่อยู่คนเดียวมีอีโก้แล้วไงต่ออ่ะใช่ป่ะไม่มีประโยชน์มันเป็นถึงเวลาแล้วที่ต้องมาเรียนรู้ว่าโอเคเราอยากจะมีคู่เนี่ยเราจะอยู่กับเขายังไงเราจะรักกันยังไงเราจะทำยังไงให้คนที่เราเลือกที่จะรักเนี่ยอยากอยู่กับเราเหมือนเกมอ่ะเหมือนเป็นเกมอ่ะคราวนี้สมมุติเราส่งข้อความดีๆไปเขาอ่านแต่ไม่ตอบก็ส่งไปอีกหรือเปลี่ยนเรื่องคุยก็ได้ไปเหมือนที่จิ๊บชอบยกตัวอย่างแบบอยู่ไปห้างไปมอเห็นอะไรน่ารักถ่ายรูปส่งให้เขาหรือไปเจอ article อะไรใน Facebook เจอหนังสืออะไรแนะนำมันคือคุยกันเรื่องอื่นไม่ใช่แบบเธอรักฉันไหมตกลงเราเป็นอะไรทำไมเธอไม่หายสักทีมันน่าเบื่ออยู่ชีวิตคู่มันมีอะไรเยอะกว่าที่เราคิดอะเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ รักๆใคร่ๆอะแต่มันเป็นเรื่องของการอยู่ด้วยกันยังไงอะมันขึ้นอยู่กับวันนี้เราจะจัดการกับตัวเรายังไงดีกว่าถ้าอยู่ต้องการจะกลับไปให้ได้ต้องการที่จะมีความรักกับผู้ชายคนนี้ก็ทำให้มันถูกและอย่าทำในสิ่งที่มันผิดอีกอ่ะอย่าทำเหมือนกับคนเกลียดกันอีกอย่าทำร้ายกันอีกนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องคิดเนาะต่อจากนี้
การมีชีวิตคู่มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเริ่มง่ายนะฮะแต่หนทางในการดำเนินทางจากจุด A ไปจุด B จากจุด B ไปจุด C จุด C ไปจุด D จนถึง Z เนี่ยมันมีเรื่องราวที่จะต้องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณรอดพ้นจากเส้นนี้ไปได้นั่นก็คือความรู้ในเรื่องของจิตวิทยานั่นเองนะครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการ up skill ในเรื่องของความรู้เรามี 8 คอร์สที่สามารถพัฒนาความรักของคุณให้ดีกว่าเดิมได้นะครับเพียงติดต่อทีมแอดมินของผมมาทางไลน์นี้ครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะสบายใจอยากให้ทุกท่านที่อยากจะมีความรักแบบสมความปรารถนาความรักที่จริงจังเราช่วยคุณได้คุณต้องฟังโค้ชจิ๊บ get ป่ะ?